บทที่สามสิบเด็กซน หลิวฟานรู้สึกปวดฟัน ใช่โฮสมีสิ่งหนึ่งที่ต้องแก้ไขนี่คือจักรยาน Infinity Electric โฮสโปรดเข้าใจรายละเอียดด้วยตัวคุณเอง ขี่จักรยานไฟฟ้าไม่จำกัดเพื่อเก็บขยะ โอกาสของรางวัลพิเศษที่ปรากฏเป็นสองเท่า ระบบดูเหมือนจะเป็นการโฆษณา อย่างไรก็ตามโฆษณานี้ยังคงดึงดูดใจมาก หลิวฟานเปรียบเทียบเฟอร์รารี่กับจักรยานเป็นเวลานาน ในที่สุดเขาก็ไม่มีทางเลือกนอกจากอดทนต่อความเจ็บปวดและเก็บเฟอร์รารี่อย่างเงียบๆ แทนที่ด้วยจักรยานขั้นสูงนี้ แม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาไม่ชอบจักรยานคันนี้ แต่เมื่อหลิวฟานขี่มันจริงๆเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นเวทมนต์ทันที มันสามารถเคลื่อนไหวได้ตามความประสงค์ของเขา แม้ว่าเขาจะขี่มันด้วยตัวเองมันก็เป็นเรื่องง่าย หากไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าเขากลัวที่จะสร้างความตกตะลึงให้กับโลก หลิวฟานประเมินว่ามันจะไม่มีปัญหาถ้าจะปั่นด้วยความเร็ว เจ็ดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงก็ตาม รถสวยนี่ หลิวฟานหัวเราะอย่างมีความสุขเหมือนเด็กน้อยที่ได้รับอมยิ้ม เช้าวันรุ่งขึ้นหลิวฟานขี่จักรยานของเขาบนถนน เจ้าของบ้านที่เดินผ่านเห็นกล่องโลหะขนาดใหญ่ ก่อนที่เขาจะพูดอะไรหลิวฟานก็เร่งความเร็ว ฝุ่นบินขึ้นและเจ้าของบ้านอยู่ในอาการตกตะลึง ฉันคงฝันไปนั่นจักรยานเหรอ ถังขยะทั้งสองด้านของรถไม่ได้ทำเป็นถุง แต่เป็นของแข็งมากแม้ว่าจะมีเด็กสองคนที่กำลังเขวี้ยงหินใส่มัน ในขณะนี้หลิวฟานกำลังจ้องมองเด็กสองคนที่ทางเข้าโรงเรียนประถมตรงข้ามเขา เด็กอายุประมาณแปดหรือเก้าขวบซุกซนที่สุด เก็บขยะรีบออกไป คุณสกเกินไป เด็กชายตัวน้อยถือกระเป๋านักเรียนและไม่ได้เข้าโรงเรียน เมื่อเขาเห็นหลิวฟานมองพวกเขาอย่างเย็นชาเขากลับรู้สึกว่ามันน่าสนใจ เขาเอาแต่ทำหน้าล้อเลียนและขว้างก้อนหิน ไม่ไกลมีชายชราพานโรงโรงเรียนและครูหญิงยืนอยู่ อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สนใจเรื่องนี้ หลิวฟานอดไม่ได้ที่จะรู้สึกโกรธ ในฐานะครูพวกเขาไม่รู้วิธีให้ความรู้แก่นักเรียนของพวกเขา เขากลอกตาและจอดจักรยาน เขาเอาธนบัตรสามร้อยหยวนออกมาและแซงนับมัน นักเรียนสองคนกำลังอยู่ระหว่างการสาปแช่ง แต่เมื่อพวกเขาเห็นเงินเสียงของพวกเขาก็เงียบลงทันที หลิวฟานกระดิกนิ้วของเขาไปทางพวกเด็กๆและมองไปที่เงินในมือของเขา เด็กสองคนอดไม่ได้ที่จะเดินเข้ามาใกล้ นายเห็นเงินนี้หรือไม่ ขายตำราเรียนให้ฉัน ทั้งหมดนี่ของนาย หลิวฟานพูดด้วยรอยยิ้ม โอเค ดิงโฮสหยิบหนังสือเรียนวิชาสามัญศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สามจำนวนสองชุด เขาได้รับรางวัลประกาศนียบัตรมหาวิทยาลัยเต็มปริญญา จู่ๆจิตใจของหลิวฟานก็มีความรู้มากมาย ครู่หนึ่งเขารู้สึกว่าเขากลายเป็นคนที่รู้ทุกอย่าง เด็กสองคนตื่นเต้นที่จะเอาเงินและวิ่งไปที่ร้านเล็กๆของโรงเรียน หยุดกระเป๋านักเรียนของคุณอยู่ที่ไหน ครูหญิงหยุดพวกเขา สามวินาทีต่อมาครูหญิงรีบออกจากประตูโรงเรียนดวงตาเหมือนนกอินทรีของเธอค้นหา อาชญากรแต่หลิวฟานได้ออกไปแล้ว ไอ้เวร ครูหญิงโกรธมากเธอหันไปรอบๆและจ้องมองไปที่เด็กตัวสั่นสองคน พวกเขารู้สึกเหมือนจุดจบของโลกกำลังจะมาถึง หลิวฟานอารมณ์ดีเขาขี่จักรยานอย่างสบายๆด้วยอุปกรณ์นี้เป้าหมายของเขาไม่ใช่ขยะที่ริมถนนอีกต่อไป ที่อยู่อาศัยของผู้อยู่อาศัยร้านอาหารและสถานที่อื่นๆกลายเป็นสถานที่เก็บขยะของเขา น้าครับมีอะไรที่บ้านทิ้งไหม ตาแก่มีขยะไหม ลุงยังต้องการเศษเอกสารพวกนี้อยู่ไหม เมื่อเผชิญกับรอยยิ้มที่เห็นอกเห็นใจของป้าลุงมองหลิวฟาน ด้วยความดูถูกและความสมดุลในใจของหลิวฟานก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในขณะเดียวกันเขารู้สึกว่าความอดทนทางจิตของเขาแข็งแกร่งขึ้น สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง บทที่สามสิบเอ็ดอย่างนั้นเหรอฉันไม่เชื่อหรอก แป๊บเดียวก็เที่ยงแล้ว ขณะที่เขากำลังจะหาที่กินโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น มันคือเหอเสี่ยวจี้ คุณหลิวขอฉันเลี้ยงข้าวคุณหน่อยได้ไหม ทำไมหรอครับหลิวฟานตกตะลึงและพูดขึ้น เหอเสี่ยวจี้ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เธอยิ้มและพูดว่า คุณหลิวเพราะฉันขายบ้านให้คุณได้ทำให้ฉันได้รับค่าคอมมิชชั่นมากมายทันทีที่ฉันมาที่บริษัท ฉันเลยอยากเลี้ยงอาหารคุณที่ร้านอาหารยี่เซียงนี่อาจเป็นถุงขยะหรือนี่คือถุงโชคของฉัน ทั้งหมดเป็นเพราะเหตุนี้ ฉันจึงสามารถมีทรัพย์สินนับพันล้านได้ตั้งแต่อายุยังน้อย หลิวฟานกล่าวอย่างมั่นใจ พนักงานรักษาความปลอดภัยรู้สึกอับอายมากเมื่อได้ยินอย่างนั้นเขาพูดว่า พี่ครับผมชื่นชมคุณมาก คุณคุยโอ้อวดเก่งเกินไป แต่ถ้าผมให้คุณเข้ามา ผมเกรงว่าผมจะทำหน้าที่ต่อไปไม่ได้ หลิวฟานกล่าวว่าฉันมีเงินจริงๆจริงเหรอฉันไม่เชื่อ รปภ นี่อาจเป็นถุงขยะหรือนี่คือถุงโชคของฉัน ทั้งหมดเป็นเพราะเหตุนี้ ฉันจึงสามารถมีทรัพย์สินนับพันล้านได้ตั้งแต่อายุยังน้อย หลิวฟานกล่าวอย่างมั่นใจ พนักงานรักษาความปลอดภัยรู้สึกอับอายมากเมื่อได้ยินอย่างนั้นเขาพูดว่า พี่ครับผมชื่นชมคุณมาก คุณคุยโอ้อวดเก่งเกินไป แต่ถ้าผมให้คุณเข้ามา ผมเกรงว่าผมจะทำหน้าที่ต่อไปไม่ได้ หลิวฟานกล่าวว่าฉันมีเงินจริงๆ จริงเหรอฉันไม่เชื่อ รปภ.เยาะเย้ย มีคนขอให้มาฉันกินอาหารที่นี่ หลิวฟานจ้องมาที่เขา ฮ่าฮะ ตลกมากหรอ ไม่ตลกเหรอยามพูดกับหลิวฟานด้วยความโกรธมากจนอยากจะทุบตีเขา เขากดหมายเลขของเหอเสี่ยวจี้อย่างช่วยไม่ได้ ออกไปรับผมหน่อย สามสิบวินาทีต่อมาเหอเสี่ยวจี้วิ่งออกจากร้านอาหาร ยี่เซียง วันนี้เธอสวมกางเกงยีนและเสื้อเชิ้ตสีขาวและรองเท้าผ้าใบ ผมสีดำยาวของเธอตกลงไปข้างหลังใบหูของเธอ ผิวของเธอขาวและดูเหมือนเธอแต่งหน้าอ่อนๆ คุณฟานเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณไม่เข้ามา เหอเสี่ยวจี้ดูงงงวย ยามก็ตกตะลึงเขามาเพื่อกินจริงๆ แต่เขาเห็นได้ชัดเจนว่าหลิวฟานจอดจักรยานไว้ที่นั่น ผมเข้าไปตอนนี้ได้ไหมครับ หลินฟานกล่าวด้วยรอยยิ้ม ยามหัวเราะอย่างเชื่องช้าและพยักหน้าอย่างช่วยไม่ได้ อาหารในร้านอาหารยี่เซียงมีชื่อเสียงมากหลิวฟานเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งและมีความประทับใจอย่างลึกซึ้งต่ออาหารเสฉวนที่นี่ ดังนั้นครึ่งหนึ่งของโต๊ะจึงเต็มไปด้วยอาหารเสฉวน คุณฟานคุณกินเผ็ดเก่งมากเลย เหอเสี่ยวจี้ตกใจกับความอดทนของหลิวฟาน มาโปต้าหู้ปลาต้มกับผักโดงไก่รสเผ็ด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับของหวานที่เหอเสี่ยวจี้ต้องการ ธรรมดาชีวิตต้องการการกระตุ้น หลินฟานดื่มเบียร์ไปหนึ่งคำและรู้สึกสบายใจในทันที เหอเสี่ยวจี้มองไปที่ชายผู้นี้ที่สามารถหาเงินออกมาห้าล้านได้อย่างง่ายดายและค่อนข้างตกตะลึง คุณฟานฉันคิดว่าคนรวยจะไม่กินของพวกนี้ คนรวยกินอะไรฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน หลิวฟานยิ้มแล้วพูดว่า บางทีคนรวยก็ไม่รู้เหมือนกัน บทที่สามสิบสองยาเสริมสร้างกระดูก เหอเสี่ยวจี้ตอบสนองหลังจากผ่านไปนานและยิ้ม ฉันจะไปห้องน้ำ หลิวฟานดื่มชามากเกินไปเมื่อวานนี้และท้องของเขาก็รู้สึกอึดอัดอยู่เสมอ เขาถอนหายใจในหัวใจของเขา เขาทำงานมาหลายปีแล้ว และสมรรถภาพทางกายของเขาก็ลดลงมากเกินไป ทันทีที่เขาเข้าไปในห้องน้ำร่างที่แข็งแกร่งก็พุ่งออกมาแล้วกระแทกไหล่ของหลิวฟาน ถ้าไม่ใช่เพราะความสามารถของหลิวฟานในการมีทักษะการต่อสู้ เขาคงจะนอนอยู่บนพื้น คุณ ก่อนที่หลิวฟานจะพูดจบชายคนนั้นก็วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว หลิวฟานส่ายหัวเขาคิดในใจว่าเขาไม่ใช่คนดี แต่เขาเห็นกล่องแคปซูลอยู่บนพื้นจากหางตาของเขา เหลือเพียงคนเดียว ในฐานะราชาแห่งการเก็บขยะหลิวฟานหยิบมันขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ติ้งโฮสหยิบกล่องยาขึ้นมารางวัลยาปรับปรุงร่างกายหนึ่งกล่อง มีเสียงแจ้งเตือนจากระบบ เขาเคยกินเมื่อเขายังเด็ก กล่องยาไม่มีคำแนะนำวิธีใช้แต่จากชื่อควรเป็นยาบำรุงร่างกาย นี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเหรอ แต่เขาก็ตอบสนองต่อสิ่งหนึ่งทันทีเป็นไปได้ไหมที่คนคนนั้นทิ้งมันไว้ข้างหลัง ขณะที่เขากำลังคิด เสียงน้ำกระเซ็นมาจากห้องน้ำห้องหนึ่ง ผู้หญิงที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยก็รีบเดินออกไป เมื่อเธอบังเอิญพบกับหลิวฟานใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดงทันที เธอรีบวิ่งออกไป หลิวฟานตกตะลึงอีกครั้ง เขาก้าวถอยหลังไปสองสามก้าวทันทีและเห็นโลโก้ห้องน้ำเขางง ใช่แล้วนี่มันห้องน้ำชาย เมื่อหลิวฟานเห็นถุงยางอนามัยในห้องน้ำเท่านั้นจึงทำให้เขาตระหนักได้ เขาถอนหายใจด้วยอารมณ์ทันที คนหนุ่มสาวสมัยนี้เล่นกันอย่างดุเดือดจริงๆ เขาเคยไปห้องน้ำมาก่อน แต่ศีรษะของเขายังคงเวียนหัวอยู่เล็กน้อย แอลกอฮอล์มากเกินไปจริงๆ หลิวฟานสัมผัสยาในกระเป๋าของเขาและกลืนน้ำลายของเขา เขาให้กำลังใจตัวเองในหัวใจของเขา การเป็นคนแรกที่ได้กินปูนั้นจำเป็นต้องมีความกล้าหาญอยู่เสมอ เม็ดยาสีขาวราวกับหิมะถูกใส่เข้าไปในปากของเขา และรสหวานก็ทำให้หลิวฟานรู้สึกทึ่งในทันที มันอร่อยเกินไป หลิวฟานอดไม่ได้ที่จะเคี้ยวมันมันนุ่มและหวาน เขาสาบานว่านี่เป็นประสบการณ์ที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน เขาตั้งตารอปฏิกิริยาหลังจากกินยา เขาเดินออกจากห้องน้ำ คุณฟานทานอะไรหรอคะ เหอเสี่ยวจี้เห็นหลิวฟานเคี้ยวไม่หยุดและดูเหมือนจะรู้อะไรบางอย่าง หลิวฟานก็ตกตะลึงเล็กน้อยเช่นกันใช่เขากินอะไรได้บ้างเมื่อเขาออกมาจากห้องน้ำ เธอเข้าใจผิดแล้ว หลิวฟานหัวเราะแห้งๆ คุณเชื่อผมไหมถ้าผมบอกว่าผมกินน้ำตาล ฉันเชื่อคุณ เหอเสี่ยวจี้ปิดปากของเธอและกลั้นหัวเราะของเธอ หลิวฟานดูหดหู่ ผมยังไม่เข้าไปในโซนอาหารนะ ผมจะไปเดินเล่นที่ห้องโถง หลิวฟานรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเขาไม่เห็นปฏิกิริยาใดๆหลังจากกินยา เหอเสี่ยวจี้เดินไปข้างหน้าและอยู่ใกล้กับหลิวฟานมาก หลิวฟานรู้สึกได้ถึงกลิ่นหอมอันแรงกล้าจากร่างกายของเหอเสี่ยวจี้เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เขาก็สูดหายใจเข้าลึกๆอย่างรวดเร็วมีคนอยู่ทุกที่ เขาไม่สามารถเสียหน้าได้ที่นี่ หลังจากพูดคุยกันสักพักเขาก็รู้สึกว่า เหอเสี่ยวจี้เป็นผู้หญิงที่เหมาะสมมาก เขาจะปล่อยให้ความคิดของเขาโลดแล่นไปได้อย่างไร คุณฟานทำไมหน้าแดงจัง เหอเสี่ยวจี้หันไปมอง โอ้จริงเหรออาจเป็นเพราะฉันดื่มที่บาร์ เธอสังเกตเห็นการแสดงออกของหลิวฟานเปลี่ยนไป ดวงตาของเขาจ้องมองไปที่มุมหนึ่งของห้องโถงใหญ่ของร้านอาหารยี่เซียง เหอเสี่ยวจี้มองไปข้างหลังและเห็นเพียงชายหญิงสองคนนั่งตรงข้ามกัน ราวกับว่าพวกเขากำลังโต้เถียงกันเรื่องบางอย่าง